ครับ ลองดูแถวๆนี้น้ำมันไม่ค่อยจะมีนะครับ ตัวที่ใช้ก็เป็น บักซ็อกเกอร์4 เซนนะครับเป็นงานเลื้อย ลองดูครับ โอ้ใส่เงี้ย กัดแล้วครับ เรียบร้อย อยู่ไหมเอ่ย ปลาหลุด ปลาหลุด มันนอนอยู่นี่ ตื่นมัน
กัดที่ไหน
กัดอยู่นี่ วัดขึ้นมาแล้วปลาเข้านี่บ่เนี่ย ลงมาเดี๋ยวปลาเห็นตะเลียนออกนี่โอ้ยขนลุกว่าสันว่า เสะเดือดดง เรียบร้อยครับ เจอ ฉุกเฉินนิด เหตุสุขวิสัยตัวเงินตัวทองแล่นตัดหน้า โอ้ตายตายตายแบบนี้ ฝากนะครับผม นี่ กบยางชัยภูมิ มันครับมื้อนี้มัน ไปครับ ตกใจเว้ย นี่ครับ ตีไป นี่ ตีข้ามฝั่งแล้วลากลงครับผม มันจะเลื่อยดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กเรียบร้อยครับผม งัดขึ้นมามาหลุด ตัวเงินตัวทอง นอนอยู่นี่ ย่างไปนี่มันเลยลงแล่นเลยคุณโอ้ เจ๋วครับ